บ่า
ตันตะดันตันตัน ตันตะดันตันตัน ตันตัน
โอ้โห
ตันตันตันยาฮู ไอเวน
ของใคร
ขวัญใจ
ของใครของใครก็ไม่รู้มึงวางข้างฉาก
เอ้า ไม่รู้เหรอว่าของใคร
ของใครอ่ะ
ของขวัญใจ
จริงไหมเนี่ย
จริงแล้วใส่กันด้วยกันได้พอดีเลยเนอะ
โอ้ยผัวเมียใส่ด้วยกันได้ด้วย
ให้ของขวัญนะ
อะไร อุ๊ย
ของขวัญ
เธอเห็นไหมนั่นไงคาถาเซเลอร์มูน คาถาจิ๋ว แม่ อะไร
เปล่า
เปล่าคุยเรื่องผู้ชายไม่ต้องรู้หรอก
นั่นคาถาเซเลอร์มูนเหรอ
ใช่จ้ะ
เห็นหมด
ทำไมคาถาโคตรจังวะ
คาถาเอียงซ้ายจ้ะ ด้วยอำนาจแห่งดวงจันทร์
แม่ยายรัก
มึงเลิกดิ
คาถาเอียงซ้ายแม่ยายรัก
เพื่อเป็นการไถ่โทษ
ทุเรศทุลัง
พอได้เลยเติ้ล
โอเคครับ
กูหนาวไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไมฮะ
ไม่เห็นเดี๋ยวมีแขนที่ไหนนะ
ครั้งนี้บาก
ตันตะดันตันตัน ตันตะดันตันตัน ตัน
โอ้โห
ตัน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 ยาฮู ไอเวน
ของใคร
ขวัญใจ
ของใครของใครก็ไม่รู้มึงวางข้างฉาก
เอ้า ไม่รู้เหรอว่าของใคร
ของใครอ่ะ
ของขวัญใจ
จริงไหมเนี่ย
จริงแล้วใส่กันด้วยกันได้พอดีเลยเนอะ
โอ้ยผัวเมียใส่ด้วยกันได้ด้วย
ให้ของขวัญนะ
อะไร อุ๊ย
ของขวัญ
เธอเห็นไหมนั่นไงคาถาเซเลอร์มูน คาถาจิ๋ว แม่ อะไร
เปล่า
เปล่าคุยเรื่องผู้ชายไม่ต้องรู้หรอก
นั่นคาถาเซเลอร์มูนเหรอ
ใช่จ้ะ
เห็นหมด
ทำไมคาถาโคตรจังวะ
คาถาเอียงซ้ายจ้ะ ด้วยอำนาจแห่งดวงจันทร์
แม่ยายรัก
มึงเลิกดิ
คาถาเอียงซ้ายแม่ยายรัก
เพื่อเป็นการไถ่โทษ
ทุเรศทุลัง
พอได้เลยเติ้ล
โอเคครับ
กูหนาวไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไมฮะ
ไม่เห็นเดี๋ยวมีแขนที่ไหนนะ
ครั้งนี้บาก
ตันตะดันตันตัน ตันตะดันตันตัน ตัน
โอ้โห
ตัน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 ยาฮู ไอเวน
ของใคร
ขวัญใจ
ของใครของใครก็ไม่รู้มึงวางข้างฉาก
เอ้า ไม่รู้เหรอว่าของใคร
ของใครอ่ะ
ของขวัญใจ
จริงไหมเนี่ย
จริงแล้วใส่กันด้วยกัน